สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนเคยสังเกตไหมว่าเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเรานั้น มักจะประกอบไปด้วยกลไกการทำงานต่างๆ อย่างเช่น จักรยานหรือว่าลูกบิดประตูนะครับ บางอย่างก็ใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่นหลอดไฟหรือว่าป้ายไฟโฆษณา แอล อี ดี บางอย่างก็ใช้ทั้งกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่น ประตูเปิดปิดในร้านสะดวกซื้อนะครับ ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถประยุกต์ใช้ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาออกแบบแล้วก็สร้างสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้นะครับ ในวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกลไกอย่างง่ายกันก่อน โดยผู้เชี่ยวชาญของเรานั่นก็คือรองศาสตราจารย์ธีรวัฒน์ประกอบผลนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนบทนี้เป็นบทที่ห้านะครับของวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง บทนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น บทนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้สองข้อนะฮะข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกและการควบคุมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ข้อที่สองนะครับออกแบบชิ้นงานโดยประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องกลไกหรือวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับในบทนี้นะครับจะมีหัวข้อใหญ่ๆอยู่สองหัวข้อ หัวข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับเรื่องกลไกหัวข้อที่ ห้าจุดสอง นะครับไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับโดยเราจะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับพื้นฐานต่างๆนะครับและให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำพื้นฐานทั้งสองเรื่องนี้นะครับไปสร้างเทคโนโลยีหรือไปแก้ปัญหาไปสร้างชิ้นงานต่างๆที่นักเรียนสนใจได้นะครับคราวนี้ลองพิจารณารอบตัวเรานะครับอาจจะมีเทคโนโลยีหรือมีสิ่งของเครื่องใช้หรือมีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับที่มีกลไกทำงานอยู่นะครับบางชนิดนะครับอาจจะมีทั้งกลไกทั้งไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทำงานรวมอยู่ด้วยกันก็มีนะฮะถ้าเราสังเกตดูนะฮะตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมานะฮะ เปิดประตูลูกบิดประตูห้องนอนก็ถือว่าเป็นกลไกหรือแม้แต่ที่เปิดกระป๋องนะฮะที่เปิดกระป๋องตัวนี้นะครับก็เป็นทั้งกลไกแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยผ่อนแรงได้ด้วยนะฮะและช่วยอำนวยความสะดวกด้วยทำให้เราเปิดกระป๋องได้ง่ายขึ้นนะฮะหรือแม้แต่จักรยานครับจักรยานก็มีหลายรุ่นบางรุ่นก็มีกลไกที่ซับซ้อนบางรุ่นก็อาจจะมีกลไกแบบง่ายๆนะครับหรือป้ายสัญญาณไฟที่เราใช้ข้ามถนนนะครับหรือรถไฟฟ้าหรือประตูปิดเปิดอัตโนมัติ ลองสังเกตดูนะฮะถ้านักเรียนไปร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนะครับไปยืนอยู่หน้าร้านนะครับเพียงเราแค่ไปยืนเนี่ยนะฮะประตูเปิดเองได้แล้วแสดงว่าประตูนั้นนะครับจะต้องมีกลไกในการปิดเปิดแล้วก็ต้องมีวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เพื่อจะตรวจสอบว่า มีคนยืนอยู่ ที่หน้าประตูหรือเปล่านะครับหรือแม้แต่ว่าเราข้ามถนนนะครับบางที่ก็อาจจะมีเพียงจราจรมาโบกนะครับบางที่นักเรียนสามารถที่จะกดปุ่มได้แล้วก็มีสัญญาณเตือนว่าจะให้เราข้ามถนนได้หรือยังนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการนำเกี่ยวกับพวกกลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ไปใช้งานนะครับคราวนี้เรามาดูความหมายของกลไกกันก่อน นะครับ ถ้าเรามองดูเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นกลไกที่มีความซับซ้อนมากเลยนะครับแต่ถ้าเราดูนิยามของกลไกนะครับกลไกก็หมายถึงส่วนของอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ส่งผ่านการเคลื่อนที่ทำให้มีการเปลี่ยนตำแหน่งจากต้นทาง ไปยังปลายทางนะฮะของการเคลื่อนที่นะฮะถ้าสังเกตดูเครื่องยนต์นี้นะครับ เมื่อเครื่องยนต์จะเริ่มต้นทำงานนะครับตัวนี้นะครับตัวที่ใช้สตาร์ทเครื่องยนต์พออุปกรณ์ส่วนนี้หมุนปั๊บเครื่องยนต์ก็จะเริ่มสตาร์ทนะครับลูกสูบเริ่มที่จะเคลื่อนที่นะฮะและพอเครื่องยนต์เริ่มทำงานแล้วนะครับเครื่องยนต์ก็ยังส่งผ่านแรงไปหมุนปั๊มน้ำด้วยครับเพื่อระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกลไกที่อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนิดนึงนะครับแต่คราวนี้นะครับกลไกเนี่ยถ้าจะทำงานได้กลไกที่อยู่ในสิ่งของเครื่องใช้นะครับหรือการนำกลไกมาใช้งานจะต้องมีการควบคุมการทำงานเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่ากลไกและการควบคุมคู่กันเสมอเลยนะครับคราวนี้กลไกพื้นฐานเลยนะครับที่ถือว่า เปลี่ยนเทคโนโลยีของโลกมาตั้งแต่หลายพันปีแล้วตั้งแต่ยุคอดีตนะครับคือล้อและเพลา ล้อและเพลาเป็นตัวอย่างกลไกที่เราใช้งานได้ง่ายนะครับล้อและเพลาตัวนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูนะฮะ ส่วนใด ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นล้อส่วนขนาดเล็กจะเป็นเพลา ล้อและเพลานะครับเมื่อเกิดการทำงานเกิดการหมุนล้อและเพลาจะต้องหมุนไปด้วยกัน เมื่อล้อหมุนเพลาก็หมุนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อุปกรณ์ขนาดใหญ่นะครับวัตถุที่มีขนาดใหญ่เราเรียกว่าล้อวัตถุขนาดเล็กเราเรียกว่าเพลาแล้วก็จะหมุนไปพร้อมกันนะครับ ล้อและเพลามีการประยุกต์ใช้งานอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเราออกแรงหมุนล้อนะครับออกแรงหมุนล้อแล้วทำให้เพลาหมุน การออกแรงหมุนล้อและทำให้เพลาหมุนนะครับเครื่องกลลักษณะนี้นะครับมักจะเป็นเครื่องกลที่ผ่อนแรงได้ด้วย นะฮะส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับออกแรงหมุนเพลานะครับแล้วทำให้ล้อหมุน นะครับเครื่องกลลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องกลที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็มีการประยุกต์มากมายเลยนะครับจากหลักการทำงานสองแบบนี้นะฮะลองดูตัวอย่างนะครับ ออกแรงหมุนล้อ แล้วทำให้เพลาหมุน ตัวอย่างที่เราพบกันนะครับอย่างเช่นไขควงลองดูนะฮะไขควงนะครับเราต้องการที่จะไขน็อตนะครับหรืออุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้แรงมากๆเราสามารถใช้ไขควงมาช่วยไขได้นะครับโดยใช้แรงไม่มากนักก็สามารถที่จะขันนะครับน็อตหรืออุปกรณ์ตัวนั้นนะครับได้อย่างง่ายดายนะฮะถ้าเราเปรียบเทียบดูนะฮะระหว่างไขควงกับล้อและเพลาเนี่ยนะครับ ตัว ด้ามไขควงตรงนี้นะครับที่เป็นเหล็กตัวนี้นะครับมีขนาดเล็กนะฮะเราอาจจะเปรียบเทียบได้กับเพลา นะส่วนตัวด้ามจับตรงนี้นะครับที่ใช้มือจับตัวนี้นะครับขนาดใหญ่ก็เปรียบเทียบได้กับล้อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราออกแรงหมุนตรงนี้นะครับตรงด้ามจับก็เปรียบเทียบได้ว่าเหมือนกับเราหมุนล้อครับเพลาก็จะหมุนไปด้วย นะฮะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ กว้านตักน้ำ นะครับกว้านตักน้ำตัวนี้นะครับเราอาจจะมีกระป๋องน้ำนะครับอยู่ใน อยู่ในหลุมที่ลึกมากนะครับเราต้องออกแรงที่จะดึงกระป๋องน้ำหรือถังน้ำขึ้นมานะครับแต่เราใช้มือหมุนตรงนี้นะครับใช้มือหมุนตรงส่วนที่เป็นล้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกลักษณะนี้นะครับก็จะเปลี่ยนทิศทางจากการที่เราใช้แรงหมุนล้อนะครับเปลี่ยนออกมาเป็นแรงที่ยกถังน้ำหรือกระป๋องน้ำขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ลักษณะนี้นะครับช่วยอำนวยความสะดวกให้เราสามารถที่จะตักน้ำขึ้นมาได้ง่ายขึ้นขณะเดียวกันก็ช่วยผ่อนแรงได้ด้วยครับนะฮะถ้าล้อนี้มีขนาดใหญ่มากขึ้นมากขึ้นนะฮะก็จะผ่อนแรงได้มากขึ้น นะครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่ได้กล่าวไว้ตอนต้นแล้วลูกบิดประตู ลูกบิดประตูก็นับว่าเป็นกลไกที่มีความซับซ้อนมากนะฮะถ้าเราออกแรงหมุนตรงนี้นะครับ ตรงที่ใช้จับตัวนี้นะฮะก็เปรียบเทียบได้ว่าเป็นล้อนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ขนาดเล็กอยู่ด้านในนะครับเป็นเพลาและเพลาตรงนี้นะครับพอเราหมุนไปแล้วเมื่อเพลาหมุนนะครับยังมีกลไกที่ต่อจากเพลาไปช่วยในการ ปลดล็อกตรงนี้ได้อีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นลูกบิดประตูนะฮะที่เรียกว่าเป็นกลไกที่มีความซับซ้อนคือพอเราออกแรงหมุนตรงที่ใช้มือจับตรงนี้นะครับก็ยังมีกลไกซับซ้อนเพื่อจะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่เปลี่ยนทิศทางของแรงได้อีกด้วย นะครับหรืออีกอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับสว่านมือ เราออกแรงหมุนนะครับตรงที่ใช้หมุนตรงนี้นะครับของสว่านนะฮะพอเราออกแรงหมุนไปปั๊บกลไกตรงนี้นะครับที่ทำหน้าที่เป็นล้อก็จะไปหมุนเพลาซึ่งมีขนาดเล็กกว่านะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้สว่านนะครับเจาะไปในวัตถุอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือ เจาะสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นแล้วก็ใช้แรงได้น้อยลง ถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะฮะสว่านมือตรงนี้นะครับเราออกแรงหมุนไปเนี่ยทิศทางการเคลื่อนที่ของแรงก็เปลี่ยนไปเช่นกัน นะฮะตัวอย่างที่ยกตัวอย่างให้เห็นมานี้นะครับก็เป็นการประยุกต์ใช้งานล้อและเพลานะครับในลักษณะที่พัฒนาออกเป็นเทคโนโลยีต่างๆและเมื่อเราหมุนล้อทำให้เพลาหมุนซึ่งช่วยในการผ่อนแรงได้ด้วยนะครับ ส่วนการใช้งานอีกแบบหนึ่งนะครับออกแรงหมุนเพลาและทำให้ล้อหมุน นักเรียนลองคิดดูนะฮะจากนิยามของล้อและเพลาที่บอกว่ามันหมุนไปด้วยกันเนี่ยนะฮะ คิดว่ามีอะไรบ้างครับออกแรงหมุนเพลาและทำให้ล้อหมุน นะฮะอาจจะดูตัวอย่างนี้ก็ได้ครับพัดลมครับ พัดลมครับตัวมอเตอร์นะฮะมอเตอร์หมุนก็จะมีแกนมอเตอร์ขนาดเล็ก แกนมอเตอร์ขนาดเล็กตรงนี้นะครับก็เปรียบเทียบได้เหมือนกับว่าตัวนี้นะครับคือเพลาแล้วส่วนใบพัดนะฮะใบพัดลมตัวนี้ขนาดใหญ่ก็เปรียบเทียบได้ว่าเหมือนเป็นล้อครับเมื่อมอเตอร์หมุนหรือเพลาหมุนทำให้ล้อหมุนก็เกิดเป็นลมพัดออกมาให้เราเย็นสบายมากขึ้น หรือล้อรถยนต์ครับ ล้อรถยนต์นะครับแกนเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นเพลานะครับเครื่องกลอาจจะมีเครื่องกลอยู่เครื่องกลส่งผ่านแรงมาด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะฮะส่งผ่านแรงมาปั๊บพอเพลาหมุนล้อก็หมุนไปด้วย นะฮะหรืออีกแบบหนึ่งครับสว่านมือสว่านมือนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกเรามากมายเลยนะครับเมื่อมอเตอร์หมุนครับ แกนเล็กๆของมอเตอร์หมุนตรงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเพลานะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เอามาประกอบกับสว่านนะฮะตัวนี้มีขนาดใหญ่ขึ้นก็เป็นล้อเพราะนั้นตัวอย่างของสว่านไฟฟ้าก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราออกแรงหมุนเพลาแล้วทำให้ล้อหมุนนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานด้านอื่นได้ นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับจากนิยามที่เรียนเครื่องกลอย่างง่ายเกี่ยวกับล้อและเพลามาเนี่ยฮะมีคำถามชวนคิด นะฮะลองดูนะครับ ถ้าเราใช้ไขควงสมมติว่าเป็นไขควงที่ปากเหมือนกันนะครับแล้วต้องการไปขันน็อตนะครับหรือไปขันอุปกรณ์ชนิดเดียวกันเนี่ยอยากให้นักเรียนลองคิดครับ ถ้าเราใช้แรงนะครับในการขันสกรูด้วยไขควงด้ามใหญ่ครับกับไขควงด้ามเล็กนักเรียนคิดว่าแรงที่ใช้แตกต่างกันหรือเปล่านะฮะแล้วแตกต่างกันยังไงนะครับนักเรียนลองคิดนะครับและลองแลกเปลี่ยนความคิดด้วยกันนะครับไขควงขนาดใหญ่กับไขควงขนาดเล็กนะครับไปขันน็อตหรือสกรูหรืออุปกรณ์ต่างๆชิ้นเดียวกันนะครับไขควงชนิดไหนนะครับเราใช้แรงมากน้อยกว่ากันลองคิดดูและลองตอบดูนะครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมท้าทายความคิดนะครับขอให้นักเรียนลองคิดและลองทดลองทำดูนะครับลองสร้างล้อและเพลาอย่างง่ายขึ้นมานะครับอาจจะใช้เศษไม้นะครับหรือเป็นไม้เสียบลูกชิ้นหรือตะเกียบก็ได้นะครับทำเป็นเพลาและเราใช้ฝาขวดน้ำครับมาประกอบกันทำให้เป็นล้อหรือถ้าไม่มีฝาขวดน้ำอาจจะใช้กระดาษฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ครับตัดเป็นวงกลมนะครับประมาณสัก สองถึงสาม แผ่นนะครับประกอบกันนะครับจากนั้นนะครับนำอุปกรณ์นี้มาประยุกต์ใช้ทำเครื่องกลอย่างง่าย นะครับหรือทำกลไกอย่างง่ายโดยนำขวดน้ำอีกสองขวดนะครับมาทำเป็นเสา ขวดน้ำตรงนี้นะฮะเจาะรูให้หมุนได้คล่องตัวครับ เพื่อเสียบเพลาเข้าไป นะครับจากนั้นนำดินน้ำมันสองก้อนผูกด้วยเชือกขนาดเล็กนะครับลองใช้ปลายเชือกครับไปผูกกับส่วนที่เป็นเพลา นะฮะเมื่อเราผูกเชือกตรงนี้ส่วนที่เป็นเพลาแล้วนะครับส่วนที่เป็นล้อก็ใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งมาผูกเช่นกันครับ อยากให้นักเรียนนะครับลองดึงเชือกครับหรือลองใช้มือหมุนก็ได้ครับ ลองใช้มือหมุนที่เพลา นะครับเพื่อให้ดินน้ำมันนี้นะครับถูกยกขึ้นมา ขณะเดียวกันนะครับลองทำอีกวิธีหนึ่งลองใช้แรงหมุนที่ล้อนะครับจะหมุนที่ล้อหรือจะดึงเชือกก็ได้ครับเพื่อให้ก้อนดินน้ำมันนี้เคลื่อนที่ขึ้นมาเช่นกัน นะครับให้นักเรียนลองคิดดูนะฮะแล้วลองทดลองทำนะครับแล้วลองดูว่าแรงที่เราใช้หมุนล้อกับแรงที่เราใช้หมุนเพลานะครับ ส่วนใดแรงที่เรากระทำกับส่วนใดใช้แรงมากหรือน้อยกว่ากันในการทำให้ดินน้ำมันนี้เคลื่อนที่ขึ้นมา เราคิดดูแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราออกแรงหมุนตรงไหนแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันผ่อนแรงเราคิดต่อครับ ถ้าจะให้ผ่อนแรงได้มากขึ้นนะครับเราควรจะทำยังไง ลองดูนะครับ เฉลยนะครับเหมือนกับที่นักเรียนคิดไหมครับ เราจะพบว่าถ้าเราออกแรงหมุนล้อครับจะผ่อนแรง เราใช้แรงหมุนล้อนะครับน้อยกว่าที่เราจะใช้แรงหมุนเพลานะครับดินน้ำมันก็จะเคลื่อนที่ขึ้นมาได้ นะคิดว่านักเรียนหลายๆคนคงตอบได้ถูกนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับลองไปประยุกต์ดูว่าเราจะนำหลักการนี้นะครับไปประยุกต์สร้างกลไกอะไรถ้านักเรียนเกิดปัญหานั้นขึ้นมานะครับหรือต้องการทำสิ่งประดิษฐ์นั้นขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้มาในบทนี้นะครับเราได้เรียนรู้ว่ากลไกหมายถึงส่วนของอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ส่งผ่านการเคลื่อนที่หรือทำหน้าที่เปลี่ยนทิศทางความเร็วลักษณะการเคลื่อนที่กลไกในสิ่งของเครื่องใช้ต้องมีการควบคุมด้วยเสมอ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะครับจากหัวข้อนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อต่อไปกันนะครับว่าเราจะนำกลไกไปประยุกต์ทำอะไรได้บ้างนะครับ